สนับสนุนโดย True Move H สี่ จี Plus กะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดี เบอร์ดี้เอสเปรสโซ่ กลับเข้าสู่การแข่งขันของ The Voice ในรอบ Knock Out และหลังจากที่ลูกทีมของโค้ชก้องได้ฝึกซ้อมกันอย่างหนัก ตอนนี้พวกเขาทั้ง สี่ คนก็พร้อมแล้วที่จะขึ้นเวที Knock Out
คนที่เคยห่วง คนที่เคยอยู่ เคยคู่เคียงข้างเคยจริงใจให้ทุกอย่าง คนที่เคยบอก คนที่เคยฝาก เคยรักกันมา แล้วมาจากกันไป เป็นความทรงจำความผูกพันยังคงย้ำเตือนอยู่ความจริงในใจ ก็รู้ว่าคงไม่อาจลืมคนเคยดูแลเคยห่วงใยเป็นเพียงแค่วันก่อนยังคงอาวรณ์เฝ้าคิดถึงคนที่ห่างไกล เพราะเธอหรือเปล่า ก่อนไม่เคยเหงาเพราะเธอหรือใคร ก่อนไม่เคยรู้ใจกันจนวันที่เธอต้องไปฉันเคยสุข เพราะใคร ก่อนไม่เคยรู้ใจกันจนวันที่เธอต้องไปฉันเคยสุข เพราะใคร เพราะ เธอ
I've been alone with you inside my mind, and in my dreams I kiss your lips a thousand times. I sometimes see you pass aside my door. Hello, is it me you're looking for? I I can see it in your eyes. I can see it in your smile. You all I've ever wanted. My arms are open wide. 'Cause you know just what to say, and you know just what to do. And I wanna tell you so much. I can see it in your eyes. I can see it in your smile. You all I've ever wanted. My arms are open wide. 'Cause you know just what to say, and you know just what to do. And I wanna tell you so much. I love you. Ooh, oh, hey, oh. คำที่เราบอกรักกันมากมาย เป็นเพียงสัญญา จะมันคงจะรักกันจนกว่า ฟ้าดินมาลาย เป็นแค่คำหวานทำให้ชวนฝัน เติมรักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้ใจอีกนานไหม และจะมันคงฉันไรไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธออยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวดหรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป ต่อไป ต่อไป
Used to be so easy, give my heart away. I found the hard way. There's a price you have to pay. I found that love was no friend of mine. I should have known time after time. So long, it was so long ago, but I'm still got the blues for you. So many years since I see your face. Here in my heart, there's an empty space you used to be. So long, it was so long ago. Lord, I've still got the blues for you. From the days come and go, that is what thing I know, but I'm still got the blues for you. Oh,
ไพเราะมากๆนะครับทั้งสี่คนเลยครับสี่คนสี่สไตล์โค้ชดาครับ ชมแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
โหเป็นวันนี้เปิดด้วยเซตที่ต่างคนต่างมีเอ่อสไตล์ที่เป็นของตัวเองแบบ unique ไปเลยค่ะ ของแต่ละคน พี่แต๊กวันนี้คือเสียงพระเอกมากเลยนะคะ เสียงแบบนุ่มทุ้มเปิดมาคนแรกด้วยความมั่นใจ อันนี้ต้องแบบตบมือให้คนแรกของการแข่งขันด้วย เพราะว่า มันใช้แบบความกล้า จำนวนมากเลยสำหรับคนต่อไปคือสาวสวยของเรานะคะ คุณปลา ก็วันนี้ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีมากค่ะสำหรับ Knock Out วันนี้นะคะ ก็เหมาะสมกับสไตล์มากที่สุดอ่ะคนต่อไปสาวอีกคนนึงนะคะไอซ์นะคะ วันนี้ก็เลือกเพลงมาได้ได้เหมาะกับช่องเสียงแล้วก็ range ของตัวเองก็ทำออกมาได้ แนบเนียนนุ่มนวลนะคะ ส่วนคนสุดท้ายค่ะพี่เบ๊นซ์ครับ เพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงปรมาจารย์มาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็เหมาะกับโทนเสียงค่ะ เหมาะกับสไตล์เก่า ๆ ของเรา ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับโค้ชก้องนะคะ หนักใจแล้วนะคะ
ขอบคุณครับโค้ชดาครับ
โค้ชเจ้าของทีมล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
ก็ ชื่นชมครับ พวกคุณได้แสดงให้พี่น้องชาวไทยได้เห็นแล้วว่าคุณคือ นักร้องคุณภาพมากๆ ก็สำหรับแต๊กนะครับเมื่อกี้ผมหาข้อผิดพลาดของแต๊กไม่เจอสุดยอด หาข้อผิดพลาดไม่เจอครับ ส่วนปลานะครับ ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆมีอยู่นิดเดียวตรงตรงตัว H ที่เราเคยคุยกันก็ยังหลุดมานิดๆหน่อยๆแต่ถือว่าพัฒนามาดีมากนะครับขอบคุณนะครับ อืม โอ้โหส่วนไอซ์นี่ก็ฟังแล้วชื่นใจมากนะครับเสียงไอซ์เป็นเสียงที่ เวลาฟังแล้วมันสบายใจอะเสียงเพราะเสียงนวลเสียงนุ่มมากแล้วก็วันนี้ก็ทำได้ดีมากนะครับ ส่วนพี่เบ๊นซ์นะครับ วันนี้ก็เจอข้อผิดพลาดของเบ๊นซ์อยู่ในหลายๆจุดนะครับในเรื่องของคีย์ของโน้ตก็มี เตี้ยๆไปบ้างสูงๆไปบ้าง แต่ว่าอารมณ์ของคุณมันกลบสิ่งเหล่านั้นหมดเลยอ่ะเอออารมณ์คุณเด็ดมากนะวันนี้ ยอดเยี่ยมครับ
ถึงเวลาที่โค้ชก้องจะต้องเลือกแล้วค่ะ ว่าจะให้ใครผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดค่ะ ถึงเวลาที่โค้ชก้องต้องเลือกแล้วค่ะ
ผมขอเลือกไอซ์ครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณไอซ์นะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดต่อไปเป็นคนแรกนะครับ สามท่านมีอะไรจะคุยกับโค้ชไหมครับคุณแต๊กครับเชิญครับ
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณ The Voice นะฮะเรานอนมองดู The Voice มาตั้งแต่ซีซั่นแรก ตอนที่ยังอยู่ในเรือนจำนะฮะแล้วก็มีโอกาสออกมาครั้งนี้แล้วก็ได้ทำตามความฝันตัวเอง หวังว่าสิ่งที่ผมทำนี้ จะสามารถที่จะยืนยันได้ว่าความดีความถูกต้อง สามารถทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงได้จริงๆขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยมครับคุณแต๊กครับ คุณปาครับเชิญครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณพี่ก้องนะคะที่ให้โอกาสไม่ว่าจะได้ไปต่อหรือว่าจะได้กลับบ้านก็วันนี้ภูมิใจที่สุดในชีวิตค่ะที่ได้ยืนอยู่บนเวที The Voice Thailand ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณเบ๊นซ์ครับ
ก็จริงๆเวทีนี้เป็นเวทีแรกนะที่ที่ที่ผมถือไมค์มาร้องนะเพราะว่าจริงๆผมไม่ไม่ได้เป็นคนร้องเป็นนักร้องนะก็เป็นขอบคุณ The Voice ที่ให้โอกาสนะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณทั้งสามท่านนะครับ เอาละครับโค้ชก้องครับถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องเลือกอีกหนึ่งคนเพื่อเข้าสู่รอบการแสดงสดครับเชิญครับ
ก็ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกคนนะครับผมขออวยพรให้ ทุกๆคนมี ทางเดินมี อนาคต ที่สดใสที่รุ่งเรืองในสิ่งที่คุณฝันในสิ่งที่คุณอยากจะเป็น ก็ เลือกได้คนเดียวแน่นอนผมหนักใจมากนะนี่ผมหนักใจจริงๆพวกคุณทำได้ได้ดีมากเลยนะครับ ขออนุญาตเลือกแต๊กครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณแต๊กนะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบ การแสดงสดต่อไปครับและขอเสียงปรบมือให้กับคุณปลาและคุณเบสด้วยครับ ทั้งสองท่านนี้ก็สุดยอดเหมือนกันครับ
หนึ่งสี่คนนี่คนแรกที่ผมเลือกก็เป็นไอซ์นะครับไอซ์นี่ก็ เป๊ะมากแล้วเขาก็ถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาได้ สวยงามมากเพราะประทับใจก็เลยเลือกเข้ามา อีกคนหนึ่งก็คือ แต๊ก แต๊กทำได้ ดีมากแต่อาจจะไม่ได้ส่งพลังหรือส่ง มูดอะไรบางอย่างให้มันพุ่งออกมา แต่ถามว่าเขาทำมีข้อผิดพลาดไหมไม่มีอันนี้ผมให้สิบคะแนนเต็ม
ช่วงหน้าพบกับสี่คนแรกจากทีมโค้ชสิงโตที่จะขึ้นเวที Knock Out
ผมอยากให้ทุกคนจำไว้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะครับ อย่าหยุดเชื่อ และก็อย่าหยุดทำ
ใครจะอยู่ใครจะไปสักครู่